สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่อง Tarot with Tul นะครับผม ผมตุลนะครับกับช่อง Tarot with Tul Return นะครับผมอ่าคลิปชุดนี้นะครับผมการทำนายดวงความรักตามวันเกิดนะครับ ก็จะเป็นคลิปชุดที่สองแล้วนะครับผมหลังจากที่คลิปชุดชุดแรกนะครับผมการทำนายดวงตามราศีนะครับ ได้ออกมาครบทั้ง สิบสอง ราศีแล้วนะครับผม พ่อแม่พี่น้องแฟนช่องนะครับผมท่านไหนนะครับที่ยังไม่ได้ชมนะครับยังไม่ได้ดูคลิปทำนายดวงตามราศีก็สามารถกดเข้าไปดูได้เลยในช่องนะครับผมมีครบทุกราศีแล้วนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นการทำนายดวงความรักตามวันเกิดนะครับให้กับชาวคนที่เกิดวันเสาร์นะครับผมโดยจะแบ่งการทำนายออกเป็นสามช่วงนะครับช่วงคนมีคู่คนมีคนคุยและคนโสดกันเช่นเดิมนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับผมหมอตุลนะครับก็สามารถติดตามกันได้เลยในช่วงท้ายคลิปนะครับผมหรือว่าอยากจะสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับผมก็มีโปรโมชั่นดีๆนะครับผมอยู่ในท้ายคลิปนะครับสามารถติดต่อสามารถติดตามกันได้นะครับผมแล้วก็ท่านใดที่ยังไม่ทราบนะครับว่าผมหายไปไหนมานะครับในช่วงเกือบเกือบสามปีนี้นะครับผมไม่ได้มีการเคลื่อนไหวทำคลิปนะครับจริงๆผมมีอบอกไว้แล้วในในในคลิปทำนายตามราศีนะครับแต่ถ้าใครยังไม่ได้ดูก็รอชมกันได้ในช่วงท้ายคลิปเช่นเดิมนะครับผมรับรองว่าเด็ดอย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็สำหรับท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Tarot with Tul ยังไงก็ฝากด้วยนะครับผมขออ้อนหน่อยนะครับผมฝากติดตามช่อง Tarot with Tul หน่อยนะครับผมจะมีคลิปทำนายดวงดีๆอย่างนี้นะครับออกมาทุกเดือนไม่หายไปไหนอย่างแน่นอนนะครับผมอ่ะแล้วก็สำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยกันเลยนะครับผมกับการทำนายดวงความรักให้กับคนที่เกิดวันเสาร์นะครับประจำเดือนพฤษภาคมนะครับเอาคนมีคู่ก่อนเลยนะครับผม ขอนะครับดวงความรักนะครับ ของคนมีคู่นะครับผม <coughs> ที่เกิดวันเสาร์นะครับผม ประจำเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับ ขอดวงความรักนะครับ ของ <coughs> คนมีคู่นะครับ ชาววันเสาร์นะครับในเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับ ขอดวงความรักนะครับ ของคนที่มีคู่นะครับ สำหรับชาววันเสาร์นะครับในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมนะครับผมในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมสำหรับชาววันเสาร์นะครับผม คุณและคู่รักของคุณนะครับยังอยู่ในเกณฑ์ความรักที่ค่อนข้างจะดีพอสมควรเลยนะครับมีความโรแมนติกซึ่งกันและกันนะครับผมเพียงแต่ว่านะครับผมในช่วงต้นเดือนเนี่ยมันอาจจะมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้คุณจะต้องตัดสินใจเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้เช่นกันนะครับผมเพราะว่าอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับผมทำตัวมีเสน่ห์จนเกินเหตุก็เป็นไปได้นะครับผมสำหรับชาววันจันทร์นะไอ้วันวันเสาร์นะครับต้องระวังสักนิดนึงนะครับถามว่ายังรักกันไหมเป็น lover ขึ้นมาเนี่ยมันยังรักยังหวานยังโรแมนติกอยู่นะครับผมเพียงแต่ว่าพอมันมีหนึ่งดาบขึ้นมาคู่ด้วยนะครับมันเลยแปลความหมายได้ว่านะครับอาจจะ ยังรักกันอยู่แต่อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับที่มีเสน่ห์มากเกินไปนะครับมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามสูงเกินไปหน่อยความรักเนี่ยมันก็เลยอาจจะอาจจะเป็นพิษได้นะครับผมไม่ได้ว่าทะเลาะกันนะครับแต่มันจะมีใครนะครับผมมาเกาะแกะมาวุ่นวายนะครับผมกับคนรักหรือแม้กระทั่งกับตัวคุณนะครับผมก็พูดง่ายๆว่ามีมือที่สามนะครับแต่ว่าเราทางทางฝั่งเราเนี่ยไม่ได้ไปเล่นด้วยกับเขานึกออกไหมครับมันเป็นลักษณะที่ว่ามีเสน่ห์มากจนเกินเหตุนะครับทำให้อาจจะมีปัญหากระทบกระทั่งกันเล็กน้อยหึงหวงกันเล็กน้อยนะครับผมแล้วก็เป็นลักษณะที่อ่าไม่ได้ถึงขั้นที่จะทะเลาะกันแบบโอ้โหบ้านแตกเธอนอกใจฉันฉันนอกใจเธอไม่ใช่อย่างนั้นนะครับแต่เป็นลักษณะที่มีการหึงหวงจิกกัดกันเล็กน้อยอ่ะเป็นหนึ่งดาบนะครับไม่ได้ถึงขั้นที่จะรุนแรงนะครับผมแล้วก็พอเข้าสู่ในช่วงกลางเดือนนะครับผมก็จะกลับมาดูแลกลับมาเอาใจใส่กันดีดังเดิมนะครับอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะที่ที่จะดูแลเรื่องการเงินการทองด้วยก็เป็นไปได้ไปแล้วพอมี King of Pentacles นะครับแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยก็ค่อนข้างจะทำตัวอ่อนโยนน่ารักนะครับผม ก็คือปัญหาที่มีมีเล็กๆน้อยๆหึงหวงกันเล็กน้อยในช่วงต้นเดือนเนี่ยไม่ได้กระทบกระเทือนกับความสัมพันธ์ของคุณและคนรักนะครับสำหรับชาวคนที่เกิดวันเสาร์นะครับยังมีการดูแลนะครับปกป้องเอาใจใส่ซึ่งกันและกันเป็นอย่างดีอยู่นะครับทำตัวอ่อนหวานซึ่งกันและกันอยู่นะครับผมแต่นะครับผมในช่วงปลายเดือนหน้าคู่คุณของคุณเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความขึ้นขึ้นลงลงกันอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับในช่วงต้นเดือนเนี่ยมีความหึงความหวงกันกลางเดือนกลับมารักกันดีปลายเดือนเอาอีกแล้วนะครับเนี่ยมันเป็นเรื่องเดิมๆนะครับผมก็คือมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเสน่ห์ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับผมเสน่ห์ค่อนข้างจะรุนแรงดึงดูดเพศตรงข้ามสูงนะครับผมไม่ว่าเขา <coughs> ไม่ว่าจะเป็นคุณหรือเป็นเขาหรือเป็นคนรักของคุณก็ตามนะครับผมแต่อย่างไรก็ตามนะครับทั้งสองคนเนี่ยก็ยังอยู่ในศีลและธรรมอันดีอยู่นะครับมีตัวไฮโลฟานขึ้นมากำกับนะครับแปลว่ายังมีความเป็นคุณงามความดีซึ่งกันและกันอยู่นะครับเพียงแต่ว่า มันอาจจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่มาทำให้คุณและเขาเนี่ยต้องตัดสินใจนะครับต้องตัดสินใจว่าเฮ้ยจะยังไงวะถ้าคุณแบบว่ายังทำตัวแบบนี้หรือยังมีคนนู้นคนนี้อยู่อ่ามันก็อาจจะอาจจะทำให้กระทบกระทั่งกันได้นะเพราะฉะนั้นจะเป็นการตัดสินใจในการที่พูดคุยกันมากกว่านะครับจะไม่ใช่การตัดสินใจแบบว่า <coughs> ทางใครทางมันหรือว่าไปต่อหรือพอแค่นี้ไม่ใช่ขนาดนั้นนะครับเป็นการตัดสินใจในการที่จะเคลียร์ในเรื่องนี้ซะมากกว่านะครับเคลียร์ในเรื่องที่ว่าเฮ้ยคุณน่ะเสน่ห์แรงไปนะหรือว่าคุณน่ะมีอันนี้แปลได้สองอย่างนะถ้าไม่ได้แปลว่าเสน่ห์แรงจนเกินเหตุจนดึงดูดอ่ามือที่สามเข้ามาเนี่ยก็อาจจะแปลได้ว่าอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างเนี่ยที่ปิดบังซ่อนเร้นอยู่ก็เป็นไปได้นะมีไฮเพสทีขึ้นมาแต่ว่ามันขึ้นมาคู่กับตัวดีครับผมตัวตัวแรงขึ้นมากับตัวดีเนี่ยมันก็เลยเป็นลักษณะที่ไม่ถึงกับเป็นเรื่องใหญ่เรื่องโตนึกออกไหมครับแถมมีตัว Temperance เนี่ยซึ่งหมายถึงการปรับจูนการปรับสมดุลซึ่งกันและกันขึ้นมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยการคุยกันการที่มีปัญหาหรือว่ามีมีเรื่องต้องตัดสินใจในครั้งนี้มันส่งผลไปในทางบวกซะมากกว่านะครับหมายถึงว่าอาจจะได้เคลียร์ใจกันนะครับเรื่องที่คู่รักของคุณหรือตัวของคุณเนี่ยปิดบังอะไรคนรักอยู่เนี่ยให้รีบนะครับตัดสินใจเปิดอกคุยกันในช่วงปลายเดือนนี้ผลจะออกมาดีนะครับผมไพ่ออกมาอย่างนี้นะครับถ้าคุณนะครับถ้าเป็นฝ่ายคุณนะมีอะไรปิดบังนะครับผมมีอะไรที่ยังเปิดใจคุยกับคนรักไม่หมดให้รีบเปิดซะในช่วงปลายเดือนนี้แล้วอะไรแต่ละอย่างจะออกมาดีนะครับเพราะฉะนั้นเป็นโอกาสของคุณแล้วนะครับหรือแม้กระทั่งคนรักของคุณนะครับถ้าเขามีอะไรแบบว่าปิดบังซ่อนเร้นเนี่ยให้คุณลองยิงคำถามเข้าไปหาเขาดูก็ได้นะครับเขาอาจจะเปิดใจหรือว่าอาจจะบอกคุณคุณก็ได้ภายในสิ้นเดือนนี้แต่มันจะไม่ใช่ถึงกับเป็นเรื่องใหญ่นะครับเป็นเรื่องที่ทำให้คุณปรับจูนทัศนคติแล้วก็เป็นเป็นทิศทางบวกซะมากกว่านะครับหรือไม่ก็ถ้าหากว่าคุณหรือคนรักของคุณเนี่ยเสน่ห์แรงนะครับจนเกินเหตุนะครับตั้งแต่ช่วงต้นเดือนแล้วนะเพราะไพ่ของคุณเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องเสน่ห์ล้วนๆเลยนะครับอาจจะดึงดูดมือที่สองมือที่สามอะไรต่างๆนานาขึ้นมาก็ตามนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยมันไม่ได้กระทบกระเทือนความสัมพันธ์ของคุณและคนรักของคุณเลยนะครับสำหรับชาววันเสาร์นะคุณและคนรักของคุณยังมีทิศทางที่ไปในทางบวกแล้วก็ยังนึกนึกถึงความดีที่ทำให้ทำด้วยกันมาอยู่นั่นเองนะครับผมเป็นไฮโลฟานะครับผมก็เลยมีความที่สามารถปรับจูนกันได้เป็น Temperance นะครับผมอ่ะจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นอย่างแน่นอนนะครับในช่วงปลายเดือนนะครับแต่จะเป็นเหตุการณ์ที่สามารถเคลียร์กันได้แล้วก็ยังรักกันดีอยู่ยังคงสถานะที่ดีอยู่อย่างแน่นอนนะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับ <coughs> อ่ะยังไงก็น่าจะเป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับที่เสน่ห์ค่อนข้างจะรุนแรงนะครับก็อาจจะดึงดูดปัญหาเข้ามาได้นะครับยังไงก็ ลดลดเสน่ห์ลงนิดนึงนะครับชาววันเสาร์นะครับไม่ว่าจะเป็นคุณหรือคนรักของคุณก็ตามนะครับถ้าเป็นของคุณเนี่ยอาจจะต้องทำตัวให้ไม่หล่อไม่สวยสักนิดนึงก็อาจจะทำให้ความรักเนี่ยพอดีพอดีกันได้มากขึ้นก็เป็นไปได้นะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับอ่ะต่อไปนะครับผมมาดูคนที่มีคนคุยที่เกิดวันเสาร์ว่าดวงความรักจะเป็นยังไงในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับสำหรับคนที่มีคนคุยหรือสถานะยังไม่ชัดเจนนะครับอ่ะขอดวงความรักนะครับ <coughs> ของคนที่มีคนคุยนะครับ ขอดวงความรักนะครับ ของคนที่มีคนคุย ที่เกิดวันเสาร์ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักนะครับ ของคนที่มีคนคุย หรือคนสถานะยังไม่ชัดเจนนะครับ สำหรับคนที่มีคนคุยนะครับที่เกิดในวันเสาร์นะครับโอ้โหคุณเหนื่อยจังเลยอ่ะคุณรู้สึกความสัมพันธ์นะครับผมเห็นภาพแล้วเหนื่อยแทนเลยนะครับผมค่อนข้างจะไม่คืบหน้าเอาซะเลยนะครับผมทำอะไรไปเท่าไหร่นะครับคุณกับคนคุยของคุณหรือไม่คุณเองแล้วครับผมเป็นฝ่ายทำให้เขาเหนื่อยนะครับอาจจะต้องปรับจูนเรื่องความสัมพันธ์กันสักนิดนึงนะครับผมมันมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนี้นะครับผมที่ทำจนเหนื่อยทำจนรู้สึกว่าเฮ้ยทำไปเพื่ออะไรทำไปเท่าไหร่เนี่ยความสัมพันธ์ก็ไม่คืบหน้าไม่ชัดเจนสักทีนะครับผมอ่ะครับสำหรับชาวคนที่มีคนคุยที่เกิดในวันเสาร์นะครับความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยถามว่า ถามว่ามันแบบว่าตัดขาดกันเลยไหมหรือว่าเฮ้ยไม่เอาไม่คุยมันไม่อย่างนั้นนะครับแต่ว่ามันเป็นลักษณะไปเรื่อยๆมาเรียงๆนะครับผมแต่ถามว่ามีแนวโน้มที่จะดีไหมก็ยังมีแนวโน้มที่จะดีอยู่นะเพราะมันเป็น Temperance เนี่ยมันหมายถึงว่าอยู่ในช่วงปรับจูนกันนะครับอยู่ในช่วงปรับจูนกันอยู่ในช่วงปรับทัศนคติให้ตรงกันนะครับแต่ว่าจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่รู้สึกเหนื่อยนะครับผมเหนื่อยกับการที่จะต้องปรับตัวเข้าหากับอีกฝ่ายมากเกินไปนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ตามนะครับผมถ้าเป็นฝั่งคุณเนี่ยคุณอาจจะต้องอาจจะต้องลดลดลงมาหน่อยนะครับลดลดแบบว่ามาตรฐานตัวเองลงสักนิดนึงนะครับเพราะว่าคนที่คุณกำลังคุยเนี่ยเริ่มที่จะเหนื่อยเริ่มที่จะท้อแล้วนะครับแต่ถ้าเป็นฝั่งเขาอันนี้หนักเลยนะครับผมเพราะว่าคุณไปควบคุมเขาไม่ได้นึกออกไหมครับคุณก็อาจจำเป็นที่จะต้องเมนเทนต่อไปครับทำอะไรไม่ได้เลยนะครับหรืออาจจะเปิดใจคุยกับเขาไปตรงๆเลยก็ได้ว่าเออมันก็เหนื่อยนะยังไงบอกว่ามีอะไรชอบไม่ชอบอะไรตรงไหนอาจจะใช้วิธีพูดตรงๆก็ได้แต่ก็ต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าบางทีอะไรที่มันตรงเกินไปเนี่ยก็อาจจะทำให้ให้คนคุยของคุณเนี่ยยิ่งหนีคุณก็เป็นไปได้ยิ่งตามยิ่งหนีนะครับเพราะมันมีภาพของการที่ค่อนข้างจะเหนื่อยลองมาทุกวิธีทางและความสัมพันธ์ไม่คืบหน้าเอาซะเลยนะครับเพราะว่านะครับผม จะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาค่อนข้างจะแข็งเลยนะครับผมแข็งเป็นแบบว่าอ่าเป็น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 แบบว่าอ่า King of Swords เลยนะครับมีความเป็นตัวของตัวเองสูงมากนะครับผมมีความมั่นใจในตัวเองสูงมากแล้วก็กึ่งกึ่งเป็นคนเผด็จการเป็นจอมบงการคนหนึ่งเลยนะครับมันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ย ไม่คืบหน้าสักทีเอางี้ดีกว่านะครับเหมือนจะดีนะแต่ก็จะมีความอย่างเงี้ยครับความที่เขาอะครับผมน่าไม่เขาก็คุณนะ แข็งจนเกินไปเนี่ยแหละครับผมแต่ถามว่ามีสัญญาณดีไหมมันก็มีนะครับผมมีสัญญาณมาตลอดนะไม่ใช่ว่าจะตัดกันไปซะทีเดียวนะครับผมมาคู่คู่ของคุณนะครับ สำหรับคนที่กำลังคุยกันอยู่นะครับในช่วงวันคนวันเสาร์นะครับในช่วงเดือนพฤษภาคมนะครับคู่ของคุณเนี่ยจะไม่ได้บอกว่ามีเรื่องกระทบกระทั่งแบบไม่ลงรอยกันเป็นเป็น The Tower เป็นอะไรอะไรขนาดนั้นนะครับแต่ก็จะเป็นลักษณะที่อ่าดีๆหายๆนะครับผมบางวันก็มาเป็นพายุเลยนะครับบางวันเนี่ยโอ้โหเขาถ้าคุยแชทกันบางทีเนี่ยเขาตอบแชทคุณรัวๆแต่นึกจะหายก็หายไปซะเฉยๆเอาแน่เอานอนไม่ได้เอาซะเลยนะครับทำให้ตัวของคุณเนี่ยก็รู้สึกแกว่งในหัวใจเหมือนกันนะครับสำหรับชาวคนที่เกิดในวันเสาร์นะหรือไม่คุณอาจจะเป็นฝ่ายทำเองก็เป็นไปได้นะครับทำให้คนที่คุณกำลังคุยอยู่เนี่ยเขาก็มีความรู้สึกเหนื่อยนะครับเหนื่อยกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้เช่นเดียวกันแต่ถามว่ายังสู้อยู่ไหมมันมีไพ่ของตัวหนึ่งไม้เท้าเนี่ยก็ยังเอาอีกสักตั้งหนึ่งนะครับผมเพราะว่าในช่วงปลายเดือนมันก็ยังจะเป็นอย่างนั้นอยู่เรื่อยๆเลยครับคุณกับคนคนนี้เนี่ยท่าทางเนี่ยจะเจาะเข้ากันยากเหมือนกันนะครับแต่ถามว่าสัญญาณมันมานะก็อย่างที่บอกนะบางวันเนี่ยมาเต็มเลยเต็มสิบเลยนะครับมองไปในอนาคตร่วมกันเลยนะเหมือนจะเห็นอนาคตและลางๆมาและมาไกลๆแล้วแต่บางวันนะครับคุณก็ท้อนะครับคุณก็เหนื่อยกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้เหมือนกันนะครับอยากจะตัดจบให้มันรู้แล้วรู้รอดนะครับตายเป็นตายไม่เอาก็ไม่เอาไม่ชัดเจนก็ไม่ชัดเจนแต่นะครับผมคุณก็กลัวนะครับผมกลัวที่จะสูญเสียความสัมพันธ์ในครั้งนี้เช่นเดียวกันนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณหรือฝั่งเขาก็ตามนะครับความสัมพันธ์มันจะลุ่มลุ่มลุ่มดอนดอนนะครับถ้าหากว่าเป็นฝั่งคุณนะครับคุณก็ต้องยังไงอะครับต้องต้องอยู่ที่คุณนะนะว่าจะเอายังไงนะครับผมเพราะว่าถ้าทางคนที่คุณกำลังคุยอยู่เนี่ยเขาก็เริ่มเหนื่อยเริ่มท้อแล้วเหมือนกันนะครับแต่ถ้าคุณยังอยากที่จะรักษาความสัมพันธ์ครั้งนี้ต่อคุณอาจจะต้องเปิดใจให้เขาอีกสักนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีไพ่สิบเหรียญเนี่ยแปลว่าตัวคุณเองเนี่ยคุณก็ชื่นชมในตัวเขาอยู่ไม่ใช่น้อยเหมือนกันเพียงแต่ว่าตัวคุณเองคุณอาจจะติดในอะไรบางอย่างนะครับอาจจะติดกับเรื่องของความทรงจำเก่าๆหรือว่าการแบบว่าคุณอาจจะจบไม่สวยมาก็เป็นไปได้นะครับถ้าถ้าเป็นฝั่งคุณนะแต่ถ้าว่าเป็นฝั่งเขาเนี่ย คุณก็ต้องให้เวลาอีกสักนิดนึงเลยนะครับคุณก็ต้องพยายามต่อไปนะครับผมถ้าอยากที่จะเมนเทนความสัมพันธ์นะครับผมเพราะว่าเขาก็เป็นคนที่เปิดใจค่อนข้างจะยากนะครับอาจจะเจอความสัมพันธ์ที่ยังคงคลุมเครือและไม่ชัดเจนอยู่นะครับแต่ถามว่าจะมีสัญญาณที่ดีไหมดีขึ้นนะครับแต่บางวันก็แย่นะครับจะเป็นอย่างเงี้ยไปสักพักหนึ่งแต่ขยับคืบหน้าไหมคืบหน้านะเพราะว่ามีตัวสิบเหรียญขึ้นมานะครับแล้วก็มีตัวสามไม้เท้าเนี่ยแปลว่าเริ่มมองเห็นทิศทางที่ดีมากขึ้นแต่ยังคงไม่ชัดเจนอยู่นะครับในเดือนพฤษภาคมนี้นะครับสำหรับคนที่มีคนคุยนะครับ อ่ะยังไงก็สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะครับยังไงก็ขอเอาใจช่วยนะครับขอให้คนที่คุณกำลังคุยอยู่หรือไม่ถ้าเป็นฝั่งคุณนะที่ยังปิดตัวเองอยู่ก็ขอให้คุณมีอะไรบางอย่างที่มาดลใจทำให้คุณเปิดใจรับความสัมพันธ์แล้วก็กล้าที่จะสานต่อความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้สักทีนะครับสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์สำหรับคนที่ยังมีความรักที่ไม่ชัดเจนนะครับอ่ะต่อไปนะครับผมมาดูดวงความรักของชาวโสดกันบ้างดีกว่านะครับผมของชาววันเสาร์นะครับว่าในเดือนพฤษภาคมนี้จะเป็นยังไงจะมีใครเข้ามากันบ้างไหมนะครับสำหรับชาวโสดนะครับอ่ะขอดวงความรักนะครับ <coughs> ของคนโสดนะครับ ที่เกิดวันเสาร์ด้วยนะครับผม ขอดวงความรักของชาวโสดวันเสาร์นะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับผม <coughs> ขอดวงความรักนะครับอุ้ย สักครู่นะครับ ขอดวงความรักนะครับ ของคนโสดที่เกิดวันเสาร์นะครับ ในเดือนพฤษภาคมนี้ด้วยนะครับผม สำหรับดวงความรักของคนโสดนะครับผม สำหรับชาวโสดนะในช่วงต้นต้นเดือนพฤษภาคมนะครับผม ตัวคุณเองเนี่ยยังไม่ค่อยที่จะเปิดใจสักเท่าไหร่นะครับแล้วก็ถามว่าจะมีใครเข้ามาไหมมันมีเข้ามาเรื่อยๆนะครับเข้ามาคุยเรื่อยๆหรือว่าคุณอาจจะถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยอาจจะเป็นเลงคนนู้นคนนี้เรื่อยๆนะครับผมแต่ยังไม่มีความรักแบบโรแมนติกเข้ามาจู่โจมคุณนะครับแล้วก็เป็นไปได้ว่าในบางคนนะครับในบางคนนะอาจจะมีเกณฑ์ที่เปลี่ยนที่อยู่อาศัยก็เป็นไปได้อาจจะมีเกณฑ์ในการปรับจูนอะไรบางอย่างนะครับหรือว่าคุณอาจจะเพิ่งจะเลิกลากับคนรักมาก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็เลยเป็นเกณฑ์ของชาววันเสาร์ที่จะเป็นช่วงของการปรับสมดุลนะครับผมปรับสมดุลทางอารมณ์ของตัวเองนะครับถามว่าเปิดใจไหมเปิดนะแต่ยังไม่ถึงกับเปิดแบบมาเลยใครก็ได้นะครับผมมาจีบฉันเลยหรือถ้าคุณเป็นผู้ชายนะก็ไม่ได้เปิดขนาดที่ว่าไปไล่ตามจีบใครด่าขนาดนั้นนะครับเพียงแต่ว่ามันยังไม่ได้บอกว่าช่วงที่คุณอยากจะ in love นึกออกไหมครับเป็นลักษณะที่ถ้าใครเข้ามาในช่วงนี้ก็คุยไปเรื่อยๆค่อยๆสานความสัมพันธ์ซะมากกว่านะครับอาจเป็นช่วงที่คุณปรับสมดุลกับชีวิตนะครับและคุณก็รู้สึกว่ามีความสุขมากพอสมควรเอางี้ดีกว่านะครับมีความสุขกับชีวิตมากพอสมควรอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเป็นลักษณะที่ยังไม่ได้เปิดใจในเรื่องความรักความสัมพันธ์มากพอนะครับสำหรับชาว คนโสดนะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับผม และพอเข้าสู่ในช่วงกลางเดือนพฤษภาคมนะครับผมกลางเดือนพฤษภาคมเนี่ยก็ยังคงเหมือนเดิมอยู่นะครับเหมือนช่วงต้นเดือนอยู่นะครับผมมีคนเข้ามาไหมมีเข้ามาเรื่อยๆแต่ก็ยังคงเป็นคนที่ไม่ถูกใจคุณอยู่ดีนะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับจะเป็นลักษณะที่ มีเข้ามาให้เลือกนะถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะครับนี่เข้ามาให้เลือกเลยนะครับแต่ว่ายังไม่ใช่นะครับผมยังไม่ใช่คนที่คุณรู้สึกถูกใจถูกสเปคนะครับถ้าคุณเป็นผู้ชายก็เช่นกันนะครับผมคุณจะมีความรู้สึกว่าเอออยากทำงานมากกว่านะครับพอจะไปคุยกับใครเนี่ยบางทีไปชอบใครนะคนนี้ถูกใจคุณซะเหลือเกินนะครับเขาก็ดูท่าทางไม่ค่อยจะสนใจคุณแต่คนที่คุณไม่สนใจกลับมาตามชอบคุณซะอย่างนั้นนะครับอาจจะไม่ได้เจอของถูกใจสักเท่าไหร่นะครับผมสำหรับชาววันเสาร์นะครับตั้งแต่ต้นเดือนมาเลยนะจนถึงกลางเดือนนะครับผมแล้วก็พอเข้าสู่ในช่วงปลายเดือนนะครับผม <coughs> ปลายเดือนนะถามว่า มันมีโอกาสมากกว่าต้นเดือนหรือว่ากลางเดือนไหมก็มีโอกาสนะครับผมเพียงแต่ว่าคุณยังเจอความคลุมเครืออยู่อย่างเดิมนั่นแหละครับผมยังคงเป็นเช่นเดิมนะครับสำหรับคนโสดเตรียมใจไว้เลยนะครับเดือนนี้ไม่ใช่เดือนของคุณนะครับคนที่คุณถูกใจนะครับกลับกลายเป็นว่าเขามีอะไรปิดบังซ่อนเร้นไม่เปิดกับคุณหมดนะครับคุณอาจจะไปเจอถ้าคุณเป็นผู้ชายเนี่ยอาจจะจะไปจีบคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วก็เป็นไปได้นะครับถ้าคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยอาจจะเป็นคนที่มีเมียอยู่แล้วหรือมีเจ้าของมีมีฟงมีแฟนหรือมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นเข้ามาหาคุณก็เป็นไปได้หรือนะครับผมบางทีเนี่ยคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยอาจจะดีเกินไปหน่อยก็เป็นไปได้นะครับสายธรรมะธรรมโมซึ่งอาจจะไม่ใช่ทางของคุณก็เป็นไปได้นะครับมีไฮโลฟานขึ้นมานะครับผมทำให้คุณนะครับมีความรู้สึกอยู่คนเดียวไปก่อน <laughs> อยู่คนเดียวไปก่อนนะครับรู้สึกมีความมั่นใจกับความรู้สึกว่าอ่าอยู่คนเดียวแล้วมันมันมีความสุขกว่านะครับเพราะว่าคุณยังไม่เคยเจอคนที่ถูกใจแต่คุณไม่ได้ปิดนะคุณไม่ได้ปิดตั้งแต่ต้นเดือนแล้วนะครับสำหรับชาวโสดที่เกิดในวันเสาร์นะครับคุณเปิดตัวเองพอสมควรเลยเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกนะคนที่เข้ามาพยายามทำดีกับคุณเนี่ยคุณก็ไม่ถูกใจนะครับคนที่คุณพยายามไปทำดีกับเขาเขาก็ดันมีเจ้าของแล้วมั่งมีอะไรที่แบบไม่ใช่มั่งมีอะไรปิดบังซ่อนเร้นมั่งมันก็เลยยังไม่ลงตัวยังไม่จูนยังไม่แมทกันนั่นเองนะครับทำให้นะครับผมสำหรับชาวโสดที่เกิดในวันเสาร์ก็ยังคงต้องรอต่อไปนะครับยังคงต้องโสดต่อไปนะครับผมสำหรับเดือนพฤษภาคมนี้นะครับยังไม่มีใครที่ถูกใจใช่เลยหรือยังไม่มีความรักโรแมนติกเข้ามาหาชาววันเสาร์ ที่เป็นคนโสดนะครับผมยังไงก็สำหรับคนที่รอความรักอยู่ก็คงต้องรอกันต่อไปอีกสักนิดนะครับสำหรับชาววันเสาร์นะครับผมอ่าแล้วก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จบการทำนายดวงความรักนะครับของคนวันเสาร์เพียงเท่านี้นะครับถ้าใครที่อยากจะดูดวงอย่างเดียวเนี่ยก็สามารถตัดจบคลิปได้เลยนะครับผมแต่ถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่อง Tarot with Tul นะครับอยากจะดูดวงส่วนตัวกับหมอตุลนะครับก็สามารถดูกันต่อได้เลยในช่วงท้ายคลิปนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ขอบคุณมากๆนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้านะครับที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผม ตัวใดก็ได้นะครับครบ สองพัน บาทนะครับผมครบ สองพัน บาทเนี่ยแถมคอร์สดูดวงพื้นฐานดวงพร้อมคำถามห้าคำถามให้เลยนะครับหนึ่งคอร์สในราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีแฟนช่อง Tarot with Tul ทุกท่านด้วยนะครับผมผมตุลนะครับผมตุล Tarot with Tul นะครับผมอ่าหลาย ๆ ท่านนะครับผมแฟนช่องนะครับแล้วก็พ่อแม่พี่น้องเนี่ยอาอาจจะสงสัยนะครับว่าทำไมหมอตุลหายไปไหนมานะครับผมอ่าเมื่อก่อนเนี่ยอัดอัดคลิปลงคลิปกันแทบทุกวันนะครับทำไมอยู่ดีๆหายไปแล้วก็หายไปเนี่ยน่าจะเกือบเกือบสามปีแล้วนะครับผมนี่ครับผมคือคำตอบนะครับผมคือเหตุผลนะครับ ผมมาเปิดกิจการนะครับผมเป็นร้านขายอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ อยู่ที่อำเภอมัญจาคีรีนะครับผมจังหวัดขอนแก่นนะครับผมอ่าก็เลยไม่มีเวลาที่จะไปทำช่องตอนนั้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้นะครับผมร้านค่อนข้างจะอยู่ตัวแล้วนะครับผมก็เลยนะครับเพราะตอนนี้เรามีพนักงานของร้านด้วยอีกหนึ่งคนนะครับผมก็คือมาช่วยกันในการขายแล้วก็ร้านเนี่ยค่อนข้างจะยอดจำหน่ายดีเลยนะครับเรียกได้ว่าในมัญจาคีรีเนี่ยไม่มีใครไม่รู้จักร้านมัญจาการไฟฟ้านะครับผมอันนี้เป็นร้านของผมเองนะครับผมเป็นร้านของหมอเองนะครับตอนนี้ก็เลยกลายเป็นหมอมีไฟนั่นเองนะครับผมสำหรับร้านของเรานะครับผมจะมีจำหน่ายอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างเลยนะครับผมเรียกได้ว่าครบวงจรเลยนะครับผมกับเรื่องของอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับทั้งสายที่พวกเดินเมนนะครับผมจะเป็นพวกสายอลูมิเนียม เราก็มีจำหน่ายตั้งแต่เบอร์ สิบหก นะครับเบอร์ ยี่สิบห้า เบอร์ สามสิบห้า ไปจนถึงเบอร์ ห้าสิบ เลยทีเดียวนะครับผมมีสวิตช์ไฟปลั๊กไฟนะครับผมทั้งเป็นแบบปลั๊กพ่วงนะครับหรือว่าเป็นปลั๊กปลั๊กที่ ใช้ภายในบ้านนะครับผมสวิตช์ไฟปลั๊กไฟท่อร้อยสายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นท่ออ่อนท่อ พี วี ซี นะครับผมอุปกรณ์ต่อท่อนะครับข้อต่อ clamp ต่างๆแล้วก็มีหมดทุกรูปแบบนะครับผม P-form เราก็มีนะครับผมสำหรับดึงสายนะครับผม clamp ลูกตาลนะครับผม clamp พี จี นะครับผมแล้วก็พวก มิเตอร์นะครับผมแล้วก็ rack ลูก rack มีจำหน่ายครบทุกอย่างนะครับผมหรือว่าจะเป็นสายทองแดงเราก็มีเช่นเดียวกันนะครับสำหรับเก็บสายไฟนะครับผมมีรางเนี่ยมีทุกไซส์ทุกขนาดนะครับตั้งแต่รางขนาดเล็กไปจนถึงรางขนาดใหญ่ที่ใส่สายไฟได้หลายๆสายเราก็มีจำหน่ายเช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็นอกจากนี้เราก็จะมีแผงไฟด้วยนะครับแผงไฟ
มีราง
พี วี ซี นะครับทุกไซส์ทุกขนาดมีหมดนะครับผมเรียกได้ว่าเยอะมากจริงๆนะครับกับสินค้าในร้านมันจากการไฟฟ้าเกี่ยวกับไฟฟ้าทั้งนั้นเลยนะครับผมมีแบบเป็นปลั๊กพ่วงด้วยนะครับปลั๊กแบบที่มีสายนะครับผมตัวนี้เราก็จะมีตั้งแต่ที่เป็นรับประกันหกเดือนนะครับผมเป็นแบบว่าสองขาเสียบนะครับตัวนี้สายไฟจะเป็นสายไฟเบอร์หนึ่งนะครับผมถ้าเป็นบางร้านเนี่ยอาจจะเอาเบอร์ ศูนย์จุดห้า มาจำหน่าย ซึ่งมันจะเสียเร็วนะครับแล้วมันจะใช้ไฟได้ไม่ไม่เยอะนะครับแต่ของเราเนี่ยใช้เป็นสายไฟเบอร์หนึ่งนะครับมีรับประกันหมดนะครับรับประกันหกเดือนรับประกันสามปีนะครับผมก็สามารถเข้ามาเลือกซื้อเลือกหากันได้เลยนะครับผมหรือว่าจะสอบถามได้เลยนะครับว่ามีสินค้าอะไรในบ้างเพราะว่าสินค้าในร้านเราเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากนะครับตอนนี้สินค้าในร้านมันจากการไฟฟ้ามีเกือบเกือบ สองพัน รายการแล้วนะครับเพราะฉะนั้นถ้า ลูกค้าหรือว่าพ่อแม่พี่น้องหรือว่าแฟนช่องท่านใดนะครับผมที่สนใจนะครับเกี่ยวกับอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยสามารถสอบถามมาได้เลยนะครับว่าทางเรามีจำหน่ายอะไรบ้างอย่างนั้นจะง่ายกว่านะครับเพราะสินค้าเนี่ยค่อนข้างจะเยอะมากจริงๆครับถ้าพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับผมที่มีงานนะครับอยากจะเดินอุปกรณ์ไฟฟ้าก็สามารถติดต่อสอบถามมาได้นะครับหรือว่าช่างจดรายการมาให้นะครับผมก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับเป็นการอุดหนุนช่อง Tarot with Tul แล้วก็เป็นการอุดหนุนตัวหมอตุลด้วยนะครับผมก็ตอนนี้ก็มาเป็นสปอนเซอร์ให้กับตัวเองนะครับผมแล้วก็สินค้านะครับพอ ถัดจากการเดินเมนแล้วนะครับ เข้ามาในบ้านเราก็มีเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายไฟที่ใช้ภายในบ้านนะครับ สายแบบว่า วี เอ เอฟ สายคู่นะครับ สายขาว เราก็มีจำหน่ายตั้งแต่เบอร์ หนึ่งจุดห้า ไปจนถึงเบอร์ หก เลยทีเดียวนะครับผมหรือว่าจะเป็นสาย ที เอส ดับเบิลยู สายเดี่ยวนะครับ เราก็จะมีจำหน่ายตั้งแต่เบอร์ หนึ่งจุดห้า ไปจนถึงทุกสีทุกทุกสีทุกแบบมีหมดนะครับผมนอกจากสายไฟเราก็จะมีจำหน่ายตู้คอน sumer ด้วยนะครับผมตู้คอน sumer เนี่ยเราก็จะมีจำหน่ายทั้งแบบเดินรางแล้วก็แบบ plug on ด้วยนะครับผมตัวตู้คอน sumer เนี่ยเราก็จะมีจำหน่ายตั้งแต่แบบ สอง ช่องนะครับผมไปจนถึงสูงสุดที่เรามีเนี่ยสิบสี่ ช่องกันเลยทีเดียวนะครับผมมาจนถึงพวกเบเกอร์นะครับผมเราก็มีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นเบเกอร์ที่ใช้ในตู้คอน sumer หรือจะเป็นเบเกอร์เฟรมใหญ่เฟรมเล็กนะครับผมหรือจะเป็นคัตเอาต์แบบรุ่นเก่า เราก็มีจำหน่ายนะครับหลอดไฟเราก็มีทั้งแบบรุ่นเก่านะครับฟลูออเรสเซนต์ทั้งแบบ แอล อี ดี นะครับผมมีหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นแบบหลอดยาวหลอด tube นะครับผมหรือหลอดขั้วเกลียว อี ยี่สิบเจ็ด นะครับหลอดเล็กหลอดใหญ่นะครับผมหรือจะเป็นหลอดไฟไล่ยุงหลอดไฟดักแมลงนะครับผมไฟส่องสัตว์ส่องกบมีหมดนะครับผมเรียกได้ว่าอยากได้อะไรที่เกี่ยวกับไฟฟ้าเนี่ยมาที่บรรจาการไฟฟ้าเนี่ยทีเดียวจบจากเรื่องอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับเกือบลืมนะครับเรามีพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าด้วยนะครับแต่จะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดเล็กนะครับผมก็คือจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือนนะครับผมพวกพัดลมนะครับผมหรือว่าจะเป็นพวกเตารีดนะครับผมหม้อหุงข้าวนะครับกระติกน้ำร้อนนะครับผมหรือว่าเครื่องปั่นนะครับผมหม้ออบต่างๆครับหม้อสุกี้อะไรต่างๆมีครบหมดนะครับแต่จะเป็นขนาดเล็กนอกจากนี้นะครับเราก็จะมีพวกลำโพงบลูทูธด้วยนะครับจะเป็นยี่ห้อ จะเป็นยี่ห้อ D-Power นะครับผมตัวนี้จะเป็นยี่ห้อเดียวกับ เอ เจ ทั้งขนาดเล็กนะครับผมแล้วก็ขนาดใหญ่ที่มีไมค์คาราโอเกะนะครับผมไมค์เปล่าๆแล้วก็มีขายนะครับไม่ว่าจะเป็นไมค์ลอยและไมค์สายนะครับผมไมค์คู่ไมค์เดี่ยวมีหมดทุกรูปแบบนะครับผมผมนอกจากพวกพวกอ่าพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าพวกอะไรต่างๆแล้วเนี่ยเรามีโซลาร์เซลล์จำหน่ายด้วยนะครับผมแน่นอนตัวนี้เป็นสินค้าที่ขายดีมากๆนะครับผมของร้านบรรจาการไฟฟ้าเราเลยนะครับโซลาร์เซลล์ของเราเนี่ยมีทั้งแบบใช้ภายในแล้วก็ภายนอกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแบบว่าใช้ภายในเป็นหลอด bulb นะครับไฟตุ้มนะครับบางทีลูกค้าก็จะเรียกไฟตุ้มนะครับหรือว่าจะเป็นแบบโคมสปอตไลท์ไฟถนนต่างๆ มีหมดทุกรูปแบบนะครับผมที่สำคัญนะครับผมเป็นจุดเด่นของร้านเราเลยนะครับที่ทำให้ร้านเราขายดีนะครับผมไม่เหมือนร้านอื่นเนี่ยก็คือร้านของเรานะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกอย่างนะครับเรารับประกันด้วยนะครับผมอย่างหลอดไฟเนี่ยเรารับประกันตั้งแต่ สาม เดือน ไปจนถึงรับประกันสูงสุดที่ หนึ่ง ปีเลยนะครับถ้าโซลาร์เซลล์เนี่ยเรารับประกัน หนึ่ง ปีนะครับเสียภายในระยะเวลาที่กำหนดอันนี้ออกใบรับประกันให้เลยนะครับเป็นใบที่มีตาโลโก้ของร้านบรรจาการไฟฟ้าเลยนะครับตัวนี้ถ้าเสียภายในระยะเวลาที่กำหนดเราเคลมของใหม่ให้ทันทีนะครับผมแล้วก็สำหรับลูกค้านะครับผมหรือว่าแฟนช่องนะครับผมที่อยากจะดูดวงกับหมอตุลนะครับนอกจากที่ขายอุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วนะครับตอนนี้เราก็เปิดรับดูดวงออนไลน์นะครับผมหลายท่านที่ติดต่อเข้ามาในช่วงที่ก่อนหน้านี้แล้วผมไม่ได้รับดูดวงให้ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับเพราะช่วงนั้นนี่ค่อนข้างจะยุ่งการทำร้านมากๆนะครับแต่พอมาตอนนี้ร้านค่อนข้างจะอยู่ตัวแล้วเนาะเพราะว่าเราเปิดมาเดี๋ยววันที่ เก้า พฤษภาคมนี้ก็จะครบ สาม ปีแล้วนะครับผมก็เลยสามารถที่จะ มาทำช่องต่อได้นะครับผมก็สามารถเปิดรับดูดวงออนไลน์ได้นะครับผมอยากจะดูดวงนะครับเรามีคอร์สดูดวงดูพื้นฐานดวงนะครับสาม ร้อยเก้าสิบเก้า บาทจะถามถามคำถามเพิ่มได้อีกห้าคำถามเลยนะครับโดยพื้นฐานดวงอย่างที่ทราบกันนะครับเราจะดูให้สามเดือนครั้งเท่านั้นถามคำถามเพิ่มมากกว่านั้นคำถามละห้าสิบเก้าบาทนะครับ ซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้านะครับที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับผม ตัวใดก็ได้นะครับครบ สองพัน บาทนะครับผมครบ สองพัน บาทเนี่ยแถมคอร์สดูดวงพื้นฐานดวงพร้อมคำถามห้าคำถามให้เลยนะครับหนึ่งคอร์สในราคาสามร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมถ้าท่านใดนะครับผมที่สนใจจะดูดวงออนไลน์กับหมอตุลนะครับก็สามารถติดต่อมาได้แล้วณตอนนี้นะครับผมเปิดรับแล้วนะครับแต่ว่าจะรับได้ประมาณวันละไม่เกินสามคนนะครับเพราะว่าผมก็จะมีมีกิจการที่จะต้องดูแลนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ให้จองคิวก่อนนะครับว่าจะใครจะได้คิวไหนยังไงก็ติดต่อเข้ามาก่อนนะครับผม
ครับผมยังไงก็ขอฝากนะครับร้านบรรจาการไฟฟ้านะครับอีกหนึ่งกิจการของหมอตุลนะครับไว้ในอ้อมใจของแฟนช่องนะครับของพ่อแม่พี่น้องแฟนช่อง Tarot with Tul กันด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะสั่งซื้ออุปกรณ์ไฟฟ้า หรืออยากจะจองคิวดูดวงออนไลน์กับผมนะครับผมก็สามารถติดต่อมาได้เลยทาง add ไลน์นะครับที่ขึ้นเอาไว้ในคลิปนะครับผมหรือจะโทรเข้ามาตรงที่เบอร์ผมเลยก็ได้นะครับที่เบอร์ศูนย์ หก สอง สี่ ห้า สอง เก้า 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 ห้านะครับผมศูนย์ หก สอง สี่ ห้า สอง เก้า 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 ห้านะครับโทรมาสอบถามเรื่องสินค้าอุปกรณ์ไฟฟ้าหรือว่าจะโทรมาจองคิวดูดวงก็ได้เลยนะครับผมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงยกเว้นเวลาหลับนะครับถ้าหลับอยู่เดี๋ยวตื่นแล้วเห็นเบอร์ก็จะโทรกลับนะครับผมยินดีนะครับให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องไฟฟ้าแล้วก็ให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องดูดวงได้เลยนะครับผมก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม